ฉันจะใช้สักประมาณ สามพัน ละกัน ตู้ไอเดนแบบซูเปอร์ไอเดนอะก็คือมีไอเดนแบบมากมาย
เฮ้ย เฮ้ยแกฉันได้ชุด
โอ้ยอันนี้น่ารักมาก
ปอมเปอเรเนียน ด้านล่างก็มีปัง
ดีเวอร์
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งใสนะ
ใช่
มีแบบโดราเอมอนด้วย
อันนี้ นี่คือแบบชีวิตของชาวฮาวายฮาวหุยหุยมากอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเอาเส้นใส่ลงไปใช่ป่ะจากตัวเนี้ย
อ่า แล้วจะไหลลงมาแฟวแล้วก็
ปื ด
งม
คือเป็นวิถีของฮาวาย โห
โห ดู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 
กว่าจะลงมาถึงเส้นแห้งแล้วอะ
จริง มัม
นี่มีแบบสองรางด้วย
นี่เป็น advance หน่อยแย่งกันกิน
อ่า ก็คือเด็กสองคนนี้ก็จะมีความสุขนะคะกับการที่ได้กิน
ใช่ มีความสุขกันทีละสองคน
เฮ้ยฝั่งนั้นเฮ้ย ปืนฉีดน้ำสไตล์ไทย
เฮ้ย อันนี้เป็นอาวุธมินเนี่ยนอ่ะเจ๊แป้ง
เฮ้ยบาบาบา
บานานา
banana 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 ทำสติกเกอร์
อุ้ยน่ารักมาก
อืมอันนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เอาว้าวว้าวว้าว
อ๋อมีของเล่นมินเนี่ยนเต็มเลย
ใช่
อันนี้เป็นหมาที่สามารถเลี้ยงได้นะ
อุ้ยฉันอยากเลี้ยงอ่ะแก
มันมีขวดนมมีอะไรพร้อมเลยอ่ะ
ไม่เอาฉันจะเลี้ยงปลาโลมา
แกมันใหญ่ไปปะ
เฮ้ย อุ้ย
โอ้ยนางกินปลานีโม
อุ้ย่ไม่เอาเดี๋ยวมันกินฉัน
อืม
เนี่ยคือของเล่นเขาเยอะมากเลยทุกคน
อุ้ยนี่มันห้างของเล่นขนาดแท้อะ
เฮ้ยเราขอชักว่าวได้ปะ
ฮะ
ได้ปะ
เฮ้ยอย่าลึ่ง
อะไรนี่ไง
อ๋อ
ว่าวจุฬาก็มีทุกคน
เฮ้ยมันเป็นว่าวจริงๆ
จริง
เป็นว่าวแล้วเป็นรูปแบบ
ว่าวเสือ
รูปไดโนเสาร์
ว่าวสิงโต ว่าวไดโนเสาร์กินพืชแล้วก็กินเนื้อ
ก็คือมันเลียวมากนะ
ใช่
นี่มันมีปากด้วย
ถ้าเราเจอที่โล่งๆกว้างๆเราไปชักได้ดีนะเนี่ย
เฮ้ย สิงโตคือแบบขนหนา
นี่ ไปที่อื่นดีกว่าอยากไปดูกาชาปองแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกาชาปองกันแล้วกันนะคะทุกคน
ไป
หนึ่งสองสาม มันพังอยู่แล้วไง
<laughs> แกแพ้
ขี้โกง
แกแพ้
ขี้โกง
แกแพ้
โคตรขี้โกง เฮ้ยที่อยากได้อ่ะมันเป็นทามากอตทุกคนเราสามารถเอานิ้วเข้าไปแหย่ได้อ่ะ
มันคืออะไรหรอ เอานิ้วแหย่
แหย่เลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแล้วเขาก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นทามากอตสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นสีดำขาวใช่ไหมตอนนี้คือแบบมันมีสีสีแล้วอ่ะ
แปลงร่าง
โซนของฉัน อุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอ้ย
โอ้โห ทำไมทุกอันคือแบบว่าหวานจ่อยขนาดนั้นอะ
ฉันโดน heart attack ว่ะ อันนี้เป็น
นี่คืออะไรหรอ
ริติเคียวใช่ไหมใช่หรือเปล่า
เออน่าจะใช่นะ
ไม่มันคือ Delicious Party
อ๋อ
อ๋อ เขาเป็นแบบการ์ตูนยอดนิยมของญี่ปุ่นตอนนี้ละมั้ง
ใช่คือโซนเนี้ยเป็นโซนแบบเจ้าหญิงหมดเลยนี่ดูดิไม้กระทงไม้กระทา
โอ้ ฉันจะเปลี่ยนร่างแล้วนะ
แก ไซส์เล็กไป
ไม่เป็นไรใส่ได้
きらめくヌードルエモーション。キュアヤムヤム。美味しいの独り占め許さないよ。
อันนี้ก็คือแบบ
ทำกระเป๋าเองได้
อ๋อเขาน่าจะได้ใช้ด้วยนะ
เย็บถักปักร้อยถ้าเป็นสมัยเราเหรอ
โอ้โหเย็บผ้าเอาผ้าขโมยกางเกงแม่มาตัดฉับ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 เย็บเองใส่จักรเรียกว่า อุ้ยโคตรน่ารักเล
กระเป๋า Alice in the Wonderland จ้ะ
ย อันนี้ก็ดีเนาะอันนั้นก็ดีน่ากินไปทุกอันเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอมันคือเซ็ตทำเค้กไงล่ะเจ๊แป้งดูสิก่อน
ไหนอุ้ยเป็นไงบ่าด้วย
ใช่เอานี้ดีกว่าสี่พันห้าสี่สิบ
อืมประมาณพันนิดๆเนาะซึ่งถ้าทำออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นเค้กแบบนี้เลย
โอ้ ใช่ในเมื่อเราทำอาหารไม่อร่อยนะเราก็ซื้อแบบนี้เอาไปทำแล้วก็ทำเป็นพวงกุญจงพวงกุญแจแบบเนี้ยน่าจะดีสักกว่า
เฮ้ยแล้วถ้าทำแบบสวยนะก็เอาไปขายเพื่อน
เฮ้ย
ขายจอ
ใครอยากจะดูคลิปที่บางทำวันนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปที่จะทำวันนี้กันแล้วกันเนาะ
เย้ เสียตังค์แล้วอ่ะ
ฉันไม่เสียจ้า
อ้าว
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบอยู่ไหน
อะไร อะไร ไม่มีอะไร
ไม่มี ไม่มี สวรรค์ไหมล่ะ ฉันบอกแล้วที่นี่มีกาชาปองแบบเป็นร้อยร้อยตู้
ฉันจะขาดอากาศหายใจตายเพราะความสุขมันล้นออกจากอก
แล้ว
ไหลออกทางหูนอนตะแคงยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเขาแลกตังค์เลยเหรอ
ฉันจะใช้สักประมาณสามพันละกัน
โหย
บอกเลยนะว่าทริปนี้เนี่ยกาชาปองเรามากมายมากโขจริงๆค่ะทุกคนเราต้องจัดหนักจัดเต็มว่ะ
จัดเต็มนะ แล้วคือประเด็นคือญี่ปุ่นอะถ้าไม่กดกาชาปองก็คือพลาดนะ
เหมือนมาไม่ถึงอ่ะ
นี่แกดู
อุ้ยแต่ละอันคือแบบ
เหมือนไอ้มดแดง
ใช่อุ้ยเจ๊แม่งแกจำแคมจำแคมได้ปะแคมได้ปะ
เอ้ยโอ้
อุ้ย อันนี้มินิมอลกันเลย
อันนี้มีที่สำหรับไล่ยุงด้วยอ่ะ
เออดีอ่ะ
แล้วนี่ก็เป็นแคมปิ้งน่ารักมากเลย
อุ้ยกาน้ำแกน่ารักไปเดี๋ยวเรามากด
หาที่เล่นเหรียญดีกว่าปะ
นี่ฉันเจอละฉันอะสุดยอดสุดไว
Oh my gosh สักที
โอ้ย ฉันอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
สามพันเยนนะครับนอนนอน
แล้วก็อีกหนึ่งใบไปเลย วิ่
มีข้าวด้วย
โอเค ทั้งหมด สามพัน เยน อุ๊ยอุ๊ย สองพันเก้าร้อย
มันแค่ตกมันไม่ได้หาย
อุ้ยดีจังเลยอ่ะถ้าแกเจออะไรดีๆแกบอกฉันเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยแกฉันเจอแล้ว
อะไร
นี่เลย
ไหน
เป็นกาชาปองหัวกะโหลกที่ข้างในสามารถแปลงร่างเป็นหัวกะโหลกได้อีกทีหนึ่ง น่ารักอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะ
อ่าแกเอานี้ก็ได้
โอ้น่าเกลียดกว่าเดิมอีกอุ้ย
หัวกะโหลกซามูไร
แต่ละอันที่แกเลือกน่าเกลียดมากเลยฉันเลือกหนอนชาเขียวยังดีสักกว่า
โอ้ยหนอนเนี่ยนะเอ้ยแก
ไม่เอาอะ อะไร
ไอ้หนอนนี่มันอยู่ในฝักด้วยนะ
นี่ฉันอยากได้อะฉันอยากให้มันมาไต่
แต่มันจะน่ากลัวนิดหน่อย
ฉันไม่กลัวหนอนหรอก
อ่ะงั้นก็ลอง
เอาเลยปะล่ะ สี่เหรียญจัดไป
ป๊าบ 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 อุ้ยเขียวอือ
อุ้ยฉันจะได้หนอนชาเขียวไหมเนี่ย
ฉันว่าแกได้ตัวนี้
ฉันว่าฉันต้องได้ตัวนี้
ถ้าแกได้ตัวนี้แกจะมีบุญมากเพราะแกจะได้สองอัน
นี่นี่นี่ เนี่ยไต่นิ้ว จริงเหรอ
แกได้ตัวนี้เหรอ
ใช่มันไต่นิ้ว มันดูแบบขยะแขยงดีอะ
ฉันว่าตัวไหนก็ไต่นิ้วได้ทั้งนั้น one two ไอ้ปัง
อุ้ยอุ้ยตัวแรก
เฮ้ยแกได้ตัวตัวฝักแกได้ตัวฝัก เฮ้ยมันแยกชิ้นส่วนมาปะ
แยกแยกแยก อุ้ยแต่มันติดกันได้
Oh my god ไปเปิด
โอ้ โคตรเหมือน
หน้าเหมือนแกเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้า
ชอบมันแรงนักใช่ไหมเนาะ
เมียว
ตรงนี้เนี่ยนายจะได้พบกับความบันเทิง
ไม่ ถ้าจะบอกให้นะแมลงชนิดเดียวที่ฉันจะซื้อก็คือผีเสื้อเท่านั้น
เลือกซื้ออะไรที่มันแบบไม่น่าพิรม
นี่ฉันว่าเรากดถุงกันหน่อยดีไหมอ่ะเราต้องใช้นะตอนเนี้ย
แต่เราถุงน้องแมวอย่างน่ารักอ่ะราคาสี่ร้อยเยน
เออ มา
ลองครับ
ฉันอยากได้หน้าตาที่มันเหมือนไอ้เต้าจัดเช็ดอะเนี่ย
ตัวนี้ปะ
เหมือนดัดเลย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เออเออ หนึ่ง สอง สาม สี่
ดัตเช็ดดัตเช็ดดัตเช็ดดัต
ได้ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยมันเหลืองมันเหลืองแกแกตัวนี้แน่
เฮ้ยแต่อันนี้เหยียดดีนะ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ยแมวเหยียด
เฮ้ย เฮ้ย
ใหญ่กว่าที่แกกดมาอีก
เฮ้ยไม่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  โอ้ยแกคุ้มมาก
แมวเหยียด น่ารัก
แกเราได้แมวแมวสามสีเหยียดยาว
อุ้ยข้างในเขามีกระเป๋าให้อีกใบหนึ่งด้วยทุกคนน่ารักมาก
ก็คือเอาไว้ใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะสะพายเลยจ้ะ
นี่ก็เอาใส่ลงไปเลยสิคะถ้าอยากได้อันนี้ฉันขอเลยตัวเนี้ยแกอยากได้สีไหน
โอ๊ยฉันขอลายเดียวกับดัชเชตสีส้ม
อาเช่สีนี้ค่ะ
อ้าว ฉันเคยเจอดัชเชตหรือเปล่านะ
สองร้อยเท่านั้นเองทุกคนถูกมาก
โอ้ยคือ
ถูกกว่าถูอีก
กาชาปองน้องแมวอ่ะมันเยอะไงแกเขาก็เลยต้องลดราคาหน่อย
น่ารักอ่ะ
หรอไหม
ดิ เฮ้ย ฮึบ
เป็นไง
โหเจ๊แป้งนี่ปากศักดิ์สิทธิ์เกิน
เฮ้ยทำไมฉันซื้อหวยไม่ถูกอ่ะ
โอ้ทำไมแกซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้มั่งอ่ะคืออะไรรู้ป่ะมันเหมือนโดนจกคออยู่อ่ะ
เออ
ก็เลยอยากได้เว้ย
เวลาแมวอ่ะโดนดึงเหนียงแบบเนี้ยเหนียงหลังอ่ะมันจะแบบไม่ดื้อเลยเนาะ
ใช่ อ๋อใช่มันจะนิ่งไปเลยเฮ้ยน่ารัก นี่ว่าเรามาตู้นี้
จะบอกว่าแป้งอ่ะไม่ชอบผีเสื้อมากๆนะคะแต่แบบ คือไม่ชอบอ่ะอืม
อะไรนะ
อย่า
เจ๊ไม่
ปังมันกับวันนี้ด้วยอ่ะปังกดนี้ ไอ้ปัง
อะไร
กดทำไม
อะไร
คน แกมันน่ากลัว
อุ้ยสวยมาก
ขอให้แกได้ต่อแบบ เจ็ดพัน ชิ้น
เสียใจค่ะ ไม่จำเป็นต้องต่อเนาะ มาเป็นตัวเลย
คนชั่วคนเลย อุ้ย
วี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 
ตัวเดียว ไอตัวนี้มันเหมือนใน Animal Crossing เลยอะ
ดื้อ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 แตะ กลับมา
ไปเลย
กลับมา
ไปนู่นเลย
อุ้ยมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคนมีทั้งแบบตู้ไอเดนแบบซูเปอร์ไอเดนอะก็คือมีไอเดนแบบมากมาย
เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ตัวนี่สิใช่ปะ
ใช่ตัวแม่หมอไง
แม่หมอ เอาไหมเอาไหมสามร้อยเอง
โอ้ยเอาเอาเอา
เอานะเอาตู้บนดีกว่าตู้บนมัน คลับคลายคลับคราวว่าจะหมดแล้วใกล้หมดละแสดงว่าตัวดีๆ
แสดงว่าฮิตมากนะ
ฮิตมากที่นี่เขายังฮิตมากๆอยู่นะคะ
เร็วเร็วเร็ว
กินเหรียญฉันอะ
โดนกินเหรียญ
มันกินเหรียญฉันอะ
ข้างล่างเลยข้างล่าง ฮึบฮึบฮึบตอนนี้ปางต้องรีบทำเวลาหน่อยนะคะแบตจะหมด
มาแล้ว ตัวนี้เราสามารถเอาไปใส่ไว้ในสายสายไฟได้ด้วยนะ
โอ้ย เออเอาไปติดแบบว่า
ใช่ใช่ใช่มันเอาไปติดได้
ให้มันสายไฟเราไม่พันกัน
ใช่อุ้ย หนึ่งสองฮึบ อะไร เฮ้ย
โอ้ยแม่หมู
ใช่อุ้ยน่ารักมาก
แล้วประเด็นคือแกปากศักดิ์สิทธิ์มากนะ
โอ้ยรอบนี้ฉันโอเคเลยนะเนี่ย
นี่ แกบอกแกอยากได้ตัวนี้แต่ฉันน่ะอยากได้ตัวนกฮูกเว้ย
อ๋อ
คือมันแบบเหมือนมันมีพ็อปเสริมอ่ะ
อ๋อแต่มันจะเก็บยากแกฉันอยากได้นี้นะเอาจริงๆฉันชอบถอนเสา
อื
มันป่วนมาก
ม เจ๋งมากใครมาตอนนี้ก็คือจะเจอไอเดนนะเยอะมากๆนะคะ
อุ้ยดีอ่ะ ใช่ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแอนิเมะนะคะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเกมการ์ดญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเกมการ์ดที่เป็นแบบหนุ่ม
ใช่
สอง ดี เยอะมากหนุ่ม สาม ดี เยอะมากๆซึ่งพี่ปางแอบ
อืม
love นะ love แบบไม่แอบเลยอ่ะ
อุ๊ยเอาทุกอันเลยได้ไหมกดทุกอันเลยได้ไหม
นี่เป็นอนิเมะทั้งหมดเลย เอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากดตู้ของจูจูสึกันนะซึ่งปางตัดใจไม่ลงจริงๆอยากได้มากๆเลยค่ะสี่ร้อยเยนจัดไปค่ะ
อืมไป
เฮ้ยโกโจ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 
โอ้ยอยากได้ฮานาจารโกโจ
หนึ่งสองสาม ผมไม่ได้โกโจ
โอ้ ยเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นผมขาวๆอ๋อเปล่าผมงอกแก
ไม่ใช่ โอ้โหแย่แย่แย่หมายถึงแย่แย่
เฮ้ยตรงนี้เป็นโซนเยบาหมดเลย
ใช่ใช่
แล้วคือโมเดลอ่ะเดี๋ยวนี้คือเขาแบบไม่ได้ทำเป็นนั่งนอนปกตินะเขามีการแบบปีนธงปีนธงเออ
เกาะธง น่ารัก
นี่ก็ใช่นะคะ
เราหาแบบหวานๆอีกสักตัวไหมเจ๊แป้ง
เอาดิ
อันนี้ก็เป็นตัวในซานริโอนะคะซึ่งชื่อว่า Sentimental Circus นะแล้วเป็นพี่น้องกันเป็นแมวน้อยน่ารัก
อ๋อ แมวหน่อยอะ
ใช่แมวน้อยอะ
ลูกเจี๊ยบอ่ะมีลูกเจี๊ยบนะ
โรคเหมือนกูเดนธรรมะเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้น่าจะคุ้มปะถ้าได้เป็นกระเป๋าใบเบิ่มเลยเจ๊แป้งเฮ้ยแก
อันนี้ไม่เป็นไข่แล้วมันออกมาเป็นพวกแบบซาริโอ
เป็นกระจกยังไง
เออ mirror mirror ฉัน สวยหรือเปล่าล่ะ
Mirror Mirror on the wall
ฉันสวยไหม
สามสี่ห้า
อุ้ยมีการนับเงินด้วยอ่ะ
อุ้ย ได้อยู่เอาปะล่ะ
อ้าวจะรออะไรล่ะคะ
อุ้ยฉันเป็นผู้หญิงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ยเสียห้าร้อยเยนเพื่อสิ่งนี้ เฮ้ยมันเป็นรูปเป็นรูปสีอะไร
สีชมพูเลยหนึ่งสองสาม จ้าดา
อุ้ย
เราก็ไปประกอบต่อนะคะ ให้กลายเป็น My Melody ที่สวยงาม
มันจะเหมือนเป็นเตียงป่ะแก
ใช่เหมือนน้องนอนอยู่บนเตียง ดีอ่ะ
คือเราพกแบบแต่งหน้าได้นะ เพราะว่าเป็นกระจกจริงๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็เขาจะมีตัวฐานแล้วก็ตัวประกอบให้เรานะคะ กระจกเนี่ยก็ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากก็พอส่องได้อยู
อันไหนข่อส่องหน่อยสิ โอ้ยน่ารักอะค่ะ
น่ารักปะเราเหลืออีกเพียงแค่สี่ร้อยเยนเท่านั้นนะคะ
ห้ามเกินห้ามขอเพิ่ม
ใช่ เราจะอดทนหาตู้ที่เป็นสี่ร้อยเยนปะ
ไปแล้วจ้ะ
หายากอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อ
เฮ้ยร้านสะดวกซื้อเยอะมาก คือเซตหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้ได้น้อยๆนะ คือมันได้หมดเลย
ได้เยอะมากใช่ใช่
อันนี้จะเป็นเครื่องติดเงินตะกร้า แล้วก็ของในซูเปอร์มาร์เก็ต โห
แค่ราคาเท่าไหร่นะ
สองร้อยเยน
สองร้อยเยน
แกกดได้สองลูก
เออเอาเอาเอาไหนดิ เอาร้านเบอร์เกอร์ก่อนเลยละกัน
เฮ้ย อ่า
เพราะว่ามันได้ทั้งแบบมีตัวปิ้ง ตัวเบอร์เกอร์ ตัวอุ้ยมีซอสด้วย เฮ้ยฉันอยากได้เบอร์เกอร์
เอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ หมดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเสีย วิ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน แล้วหาอีกอันหนึ่ง
ได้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 
นี
อี่กอันนึงเนี่ยฉันจะแบ่งเลือกว่าเอาอันไหนดี
นี่ขอดูก่อนนะ อันนี้เป็นบ้านตุ๊กตาเลยอะแต่เราต้องอยู่ในงบสองร้อยเยนใช่ไหม
ใช่เราเหลือแค่สองร้อยเท่านั้นน่ะ
ถ้าเรามีร้านเบอร์เกอร์แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีนะคะ นั่นก็คือ อาจจะเป็นพวกแบบว่าของต่างๆ ที่ใช้ในร้านเบอร์เกอร์
เครื่องครัวเหรอ
เฮ้ยเครื่องครัวไหม
เอออันนี้ไหม
เฮ้ยอันนี้มีเตาอบด้วยนะ
อันนี้ใช่ปะ
อืม
ถ้าเราได้เตาอบมาเนี่ยเราอบขนมปังได้เลยนะ
ใช่ จริงๆเสียดายอันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ มีเครื่องอบขนมปังด้วยแก
ใช่ อันนี้ละกัน
โอ้ย โอ้ย สองร้อยเยนในงบจำกัดนะคะ
อุ้ยอันนี้กล่องใหญ่มาก
แสดงว่าของจัดแน่นจัดเต็ม
ดื้อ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 
มา เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน
หนึ่งสองสามปั๊ม เฮ้ย
แกฉันได้ชุด ขนมปังหน้าแมว พร้อมจาน
ฉันได้เป็น ตัวของถาดอบ
โอ้ยจริงเหรอ
ขนมปัง
โอ้ยก็ดีดิเราเรามีขนมปังพอดีเลยอะ
ใช่ก็คืออันนี้คือที่มาของขนมปังเจ๊แป้งไง
เฮ้ยของแป้งเนี่ยน่าจะได้เป็นเซตเอ่อเซตซอสหรือเปล่าอ๋อ นี่ของแป้งได้เป็นเซตนี้ค่ะ
ผิดจ้ะผิดจ้ะผิดจ้ะฉันหม้อหุงข้าวจ้ะ
เฮ้ย
ทุกคนนี่มันมีข้าวนะ
กินของใหญ่เวอร์ ฉันเป็นเซตอบขนมปังจ้ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่า วาย
หม้อหุงข้าวแต่มีมีด What
มันก็คือมีการแบบว่าตัด
อ๋อแซะข้าวเหรอ
อ่าแซะข้าวข้าวติดไง ข้าวติดหม้อ
ก็แซะข้าวนะทุกคน
เปิดออกมาอีกทีนึง
ยังไง อุ้ยสุกแล้
โอ้ยลูกแล้ว
ว น่ารักมาก
แล้วเราจะต้องเอาอันนี้คีบมันออกมาด้วย เชฟ
ใส่จานใส่จานจัดจานยัง
ฉันเอามือคีบ
เหมือนเป็นยางลบเลยอ่ะอันเนี้ย
ใส่จานจ้ะใส่จานจ้ะ
เป็นยาง
ชึบ
ปึ๊บ
น่ารักไหมคะทุกคน และนี่ก็คือชุดเซตนะคะสำหรับทำอาหารของน้องเหมียว
อืมดี
อุ้ยจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเปิดมาได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เราได้มาเห็นนะคะ
ใช่
เป็นห้างของเล่นเยอะมากๆเลยนะ ห้างนี้มีชื่อว่าโยโดบาชินะคะ ก็ถ้าใครมาญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถมาได้กันนะ
บอกเลยว่าห้างนี้ไม่ได้มีแค่ของเล่นนะคะ มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของอำนวยความสะดวกมีทุกอย่างเลย
ถูกต้อง
และแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นแต่ละโซนไปเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังไงวันนี้เนี่ย พวกเราทั้งสองนะคะต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ และเดี๋ยวปางเนี่ยจะทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็ต้องติดตามชม
ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii แล้วก็
พี่บิงด้วยนะคะ
บ๊ายบา
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปเปิดกาชาปองต่อกันนะ
ย
บ๊ายบายค่ะ
และนี่ก็คือวัฟเฟิลที่พี่แป้งซื้อมาให้นะคะ สุดยอดไปเลย มุมนี้ก็คือดีมาก อยากให้เห็น อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้แบบได้มา ภายในห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องหนังสือของคุณป้านะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่หนังสืออย่างเดียวเขามีโคมไฟด้วยทุกคน